กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่กับผมนะ เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะแล้วก็แจกตัว S ด้วยนะโค้ด16 โค้ดนะอย่างดีนะครับผมก็ ก่อนไปเล่นเกมนะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าจะเป็นเกม store ไทยใหญ่ๆเกมไหนมีหมดนะไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Summoner War Chronicle นะ Ragnarok ทุกเวอร์ชันนะอีกเยอะแยะมากมายนะทุกแนวนะฮะก็ www นะเว็บไซต์ Facebook Line แอด นะตามนี้เลยครับไปดูโปรโมชั่นได้นะแล้วก็วันที่ 30 นะพฤศจิกา Black Clover เรามีโปรโมชั่นนะมาดูได้นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะ เวอร์ชันนี้บอกเลยว่าโคตรน่าเล่นนะเพราะมันแจกโคตรเยอะนะ หลายคนยังไม่เคยลองนะ ใครชอบวันพีซ ต้องจัดเลยนะฮะ store ไทยล่าสุดเนี่ย นี่ มาถึงก็ใช้ท่าของแสง โชว์เขาให้ โบอาหรือเปล่าจะไม่ได้โอ้โห อันนี้โดน S หมัดเพลิงนะครับผม คอยดูมันจะแจกตัวไหนนะครับผม โอ้โหหนวดขาวนะโคตรเท่นะ อ้าวหนีซะแล้ว นี่มาถึงก็ลูฟี่นะ S ก่อนเลย มาถึงก็เปิดกระชาก่อนเลยครับผม ไอภาพกระชานี่มันอยู่ทุกเวอร์ชันเลยนะ ไอ้นางปล่อยถังเนี่ย นี่โทรโข่งครับผม เวอร์ชันนี้ใครไม่เคยเล่นต้องลองเลยนะ มันทำมาใหม่ดีมากเลยอ่ะ ได้ SS 2ตัวนะฮะเดี๋ยวไปใส่โค้ด รอให้เกมเลิกสอนก่อนนะฮะเนี่ยมันทำมาใหม่นะพวกรูปโปรไฟล์ interface ต่างๆภาพสวยกว่าเดิมเยอะนะฮะ พัฒนาขึ้น ทำไมมันช้าจังวะ <laughs> ไปเยี่ยงรองเท้าแล้วแป๊บนะฮะ กดคูณ2ได้ปะยังฮะ ได้แล้ว โอ้โหไวมากครับมีคูณ2 auto ได้เลย โอ้โห นามีอย่างแรงไปเยี่ยงครับรองเท้าแลบแป๊บเนี่ย พัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ แต่ก่อนภาพไม่สวยขนาดนี้นะ ดูดิ ทำออกมาภาพโคตรสวยเลยเนี่ย ยกระดับเครื่องใหม่นะใช้ไรกว่าเดิมเข้า store ไทยตั้งหากเนี่ยเติมได้เลยนะ เข้า store ไทยแล้ว เฮ้ยผมว่าต้องใช้ skill ให้ตรงจุดนะไม่งั้น ศัตรูมันน้อยๆใช้ไปมันก็เปลือง น่าเล่นว่ะ ดูแบบมันทำมาดีขึ้นเยอะเลยอ่ะน่าเล่นมากเลย ปอแปะปอแปะนะฮะ แยบไปนี่นะฟันไป โอ้ต้องพึ่งนามินะฮะโอ้โหนามิแม่งแรงจัดนะ ถ้าได้ตัว SS ที่เขาบอกว่าแจก SS 3S ใช่ไหมใส่โค้ดหรืออะไรอ่ะ ได้ 3S มาสักตัวนึงดีๆนะโอ้โหผมว่าทะลุ น่าจะทะลุได้ไกลนะวันพีซเวอร์ชันนี้ ทำดีมากภาพสวยจัด นี่ ใช้ไปก่อนหนึ่งดอกเปี้ยงนะ เก็บท่าไปตายใช้เว็บ3นะ อ้าว <laughs> ไม่มีว่ะ มี2เวฟโถยไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเปิดเสียงให้นะ รอมันเลิกสอนก่อนตั้งค่าใส่โค้ด อยากรู้จะได้ตัวอะไรไปเยี่ยงเข้าไป ไปเยี่ยงเข้าไป เด้งเลือดให้ด้วยนะนามิเนี่ยแม่งโคตรดีนะช่วงแรก มาถึงก็เป็น tier S เลยนะ ไอเวอร์ชั่นเก่าแม่งทำภาพไม่สวยแล้วก็ ไม่ใช่ tier S นะ เป็น tier A นี่นามิคนเดียวครับกวาดเรียบไปเยี่ยงไปเยี่ยงไปเยี่ยงนะ ลูฟี่จัดไปอีกโผล่ข้างในนะ solo skill ช้าหน่อยนะแต่ชัวร์นะฮะ เวอร์ชันนี้ตัวละครน่ารัก เอาเลยครับบวกขอบเลยครับผม ทำไมไม่มีการบวกทั้งหมดวะ แล้วให้ผมให้เรากดทีละอันดูมันสอน ทั้งที่แบบมีปึ๊บ เอาเลยครับผมมี skill ใหม่ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวไปดูว่ามีภาษาไทยป่ะ นี่ up skill นะฮะ รองเท้าแลบแป๊บนะฮะ โอ้โหรายละเอียดเพียบเลยดูดิ แต่มันยังไม่เลิกสอนอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อรับของ เอายังมีอีก อ๋อ เรารับไปแล้ว จุดแดงๆมันบั๊กนะฮะโอเคนะ มีด่านง่ายด่านยากนะผม เลิกสอนแล้วนะฮะรับของไปนะฮะ day 1เฮ้ยอย่าบอก day 1เติมครั้งแรกได้ไอ้นี่เลยเหรอ นี่ครับเติมได้นะ store ไทยเติมครั้งแรกได้ ไอ้นี่เลยอ่ะมันชื่ออะไรวะ ไอ้ตาเหี่ยวอะ อะไรมันจะโหดนี่วันที่2แม่งแจก เอเนลลูกรักผมนะทำโอ้โห2อันเลยนี่2 3โอ้มันต้อง stream แล้วครับ โอ้ยอันนี้ยังไม่ได้นะฮะ เฮ้ยมันเป็นอีเวนต์นี่หว่าทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย เติมนะนี่พวกเติมนะฮะ อันนี้ Limited Event นี่ไงได้แล้วครับกราฟ SS ขนาดจะไม่ใส่โค้ดเลยนะ โอ้ยอย่างนี้ต้องเล่นแล้วเนี่ยของดีๆแบบนี้นะ ต้อง stream แล้วครับผม เพลินจัด วาแฟร์แจกเพชร100โอ้นี่ใครอ่ะโบอาใช่ไหม แม่งจำชื่อไม่ได้อ่ะ โอเคอันนี้ Limited Shop เก็บไปนะฮะ โอ้กิจกรรมล้นหลาม มีกล่องแดงด้วยนะฮะHow New Hero เฮ้ยร่างนี้สวยดีว่ะนี่ลูฟี่ร่างนี้ โอ้น่าสนใจ นี่วันแรก แจกอันนี้เหรอ Festival นะฮะโอ้ กิจกรรมแม่งเยอะจัดนะยูต้ากิฟ แจก SS อีกนะฮะ อะไรมันจะแจกกระหน่ำ summer sale นะฮะ เดี๋ยวหาที่ใส่โค้ดก่อนนะผม ปิดเพลงแล้วเปิดได้นะฮะ นี่ไงที่ใส่โค้ด เฮียหาตั้งนานจะตามเบ้าตาอยู่แล้วนะผมเอามาเริ่มใส่โค้ดกันเลยว่าได้อะไรบ้างนะผม ยาวหน่อยนะ12โค้ดตึงๆเลย นี่ได้เพชรได้นี่ได้นี่นะผม แล้วค่อยใส่นะ ได้ตั๋วนะแล้วได้กล่องม่วงได้เพชร2นะ โอ้โห อันนี้ไม่เท่าไหร่นะ ได้ตั๋วอีกนะฮะ ก็แจกไม่น้อยนะ ได้ตั๋วอีกนะ ไอ้เขาว่าที่มันแจก 3S เนี่ยต้องใส่โค้ดหรือเปล่าไม่แน่ใจเราต้องลองใส่ให้หมดก่อนนะ โอเคได้น่องไก่ โอ้มี200ด้วย ก็ใส่ง่ายอยู่โค้ดอีนี่ไงโอ้โห ไม่เห็น 3S ว่ะ เรามี SS 3 ตัวแล้วนะฮะ นี่โค้ดที่8นะฮะ อ้าว ใส่ไม่ได้วะ ได้โอ้ยนี่ไง นี่ไงได้แล้วโค้ดนี้ 3S นะฮะ ได้มันโก้ด้วยนะผม ต้องใส่ดีๆนะเผื่อมันถอยหลัง ได้แล้วครับมันโก้ 3S ได้นี้ SS ไม่แน่ใจนะว่ามันรวมเป็นตัวได้หรือยังนะ SS น่ะ ต้องใช้เศษเท่าไหร่รวมได้เนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูนะ อุ้ย อันนี้ ไม่ได้เรื่องเลย อีก2โค้ดสุดท้ายนะ โอ้โห ได้พลังงานกับเพชร เฮ้ยแจกอีกตัวไหมเนี่ย ขออีกตัว ไม่ได้แล้วนะฮะได้ตัวเดียวมันโก้นะฮะที่เหลือก็อยู่กับเราไปเปิดเนาะ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวดูกระเป๋าก่อนนะครับผม รู้สึกว่าจะได้ของเยอะมากเลย เฮ้ยมันให้เลือกด้วย โอ้เลือกยากเลยงานนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยเลือกดีกว่าเผื่ออันตรายนะฮะเลือกได้ทั้ง SS ทั้ง ได้แค่2เศษเองนะฮะ อันนี้น่าจะเพิ่งอย่าเพิ่งนะจ๊ะ ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะฮะ มีหมวก อุปกรณ์ โนมีรูนเจมด้วย ยังใช้อยู่นะฮะ อันนี้เงิน อันนี้เจม เอาออกมาได้ไหมยังเอาออกไม่ได้หรือว่าการ์ด เศษตัวละคร มันต้องเอาไปออกตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนดิ หน้าตัวละครหรือเปล่าวะ เดี๋ยวไปเปิดกระชาก่อนแล้วกันเนาะ ตู้นี้นะครับผมมีแค่10ใบเองว่ะใส่โค้ดทั้งหมดมี10ใบ จะรีก็ตรงนี้แหละครับผมแล้วค่อยใส่โค้ดนะฮะ โอ้ได้จินเบย์เว้ยยังค่อยยังชั่ว ได้นี่อีกนะแฟง ก็ถือว่าคุ้มนะจินเบย์แฟงเพราะว่าผมมันแจกแฟงมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราเอาตัวละครออกยังไงนะมีเมลด้วยนะเมล อ๋อนี่ไงเมลแจกเศษนะครับผมใบกระชา เฮียอัพตัวละครตรงไหนเนี่ย อัพตัวละครยังไม่เปิดครับดูดิ หรือว่าตรงนี้ นี่ไงเปิดแล้วเนาะต้องออกตรงนี้มั้ง อะไรครับเนี่ย <laughs> ผมจะเอาออกไงครับเนี่ย เนี่ย80 80แล้ว อ๋อกดออกเลยมันไม่บอก มันไม่บอกกดออกเลยนะฮะ โอเคโอเค ถือว่ามันแจกเยอะอยู่เนาะ นี่ผมต้องเอาตัวนี้ อัพเศษเยอะๆนะผม เดี๋ยวอัพดาวตรงไหนวะ ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าอัพดาวตรงไหนนะอันนี้โอ้30ก็เอาออกได้นี่
これはいかが？
นี่30เอาออกได้นะผม เฮ้ยทำไมมันมีSS 2ดาวกับ SS 3ดาวด้วยนะ จินเบ SS 3ดาวอันนี้แปลกเว้ย เดี๋ยวค่อยมาเปิดระบบใน stream เนาะอันนี้เดี๋ยวอัดคลิปไปก่อน โซโลต้องออกแล้วนะมันโก้ต้องเข้า แล้วก็จินเบ ตัวนี้ ลูฟี่ออกไปนะ
これはいかが？
มันจะจัดเรียงให้เองตามตำแหน่งเลยนะครับผมนี่ฮะ เดี๋ยวผมก็เรามีเศษอันนี้อยู่แล้วเราก็มาอัพ แฟรงกี้นะเยอะๆหน่อย เอ้า จัดไปเมื่อกี้ทำไมมันกลับมาเดิมอ่ะ
これはいかが？
อ๋อต้องกด battle นะ ภาพทำดีขึ้นเยอะน่าเล่นมาก ไม่เอานามิจะเอาตัวอื่นเอามันโก้ก่อนครับผมนี่นะ แค่นี้เหรอมันโก้ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะยังไงก็เจอกันใน stream สักครู่นะฮะเดี๋ยวผมกินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อยนะใครจะเล่นก็ ผมอยู่เซิร์ฟไหนวะ ดูหน้า title stream แล้วกันนะเซิร์ฟเวอร์2ล่าสุดเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ